ลองเช่าชุดเที่ยวต่างประเทศ วันนี้ฝ้ายอยู่ที่ร้านเช่าชุด Blossom Coat เขามีชุดให้เลือกเยอะมาก ทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็ก นอกจากนี้ก็ยังมีรองเท้าหมวกและกระเป๋าให้เช่าด้วย หากใครไม่รู้จะเช่าชุดแบบไหนก็สามารถปรึกษาพนักงานได้ ลองชุดได้จนกว่าเราจะเจอตัวที่ถูกใจ จากนั้นก็ไปให้พนักงานเช็คว่าชุดที่เราต้องการมีคิวว่างตรงกับวันที่เราจะไปเที่ยวไหม หากได้ชุดครบแล้วก็ลงไปจ่ายเงิน ที่นี่เขาจะแพ็คเป็นถุงสุญญากาศ ประหยัดพื้นที่ได้มาก และที่สำคัญเสื้อผ้าที่นี่ซักแล้ว เราสามารถใส่ได้เลยสะดวกจริง ๆ มาดูกันค่ะว่าฝ้ายเช่าชุดไหนบ้าง วันแรกขึ้นเครื่องเดินทางไปญี่ปุ่น ฝ้ายเช่ามาเป็นเซ็ตชุดวอร์ม ตัวหนาสีครีม นอนบนเครื่องคือหลับสบาย เมื่อถึงญี่ปุ่นก็ไม่รู้สึกหนาวจนเกินไป ตกเย็นก็ใส่เสื้อกันหนาวหนังสีน้ำตาล เดินเล่นที่ทานุกิโคจิ กินข้าวซื้อของต่างๆ เท่มากเลยแหละตัวนี้ วันที่สองฝ้ายเลือกใส่เป็นเซ็ตชุดโค้ทสีน้ำตาล เพื่อไปไหว้ศาลเจ้า รองเท้าที่เช่ามาคือเกาะหิมะดีมาก เดินไม่ลื่นเลย และต่อด้วยสวนสัตว์มารุยามะ นี่หมวกที่เช่ามา ปลอมตัวเป็นสัตว์ได้เนียนเลยไหมวันที่สามฝ้ายเลือกใส่เป็นเซ็ตชุดขนเป็ดสีขาว ตัวนี้คืออบอุ่นมาก แล้วก็มีหมวกที่เช่ามาด้วยนะ เข้ากับชุดนี้สุดๆ ใส่ไปดูน้องเพนกวินเดินโชว์ตัว น่ารัก และไปเดินเล่นต่อที่เมืองโอตารุ ชิลมากแนะนำให้มา วันที่สี่ฝ้ายเลือกใส่เสื้อขนฟูทาหิมะไปเลยจ้า เพราะเราขึ้นเขาไปที่โมอายกัน หนาวมาก หลบหิมะไปไหว้พระ เสร็จแล้วก็ไป Bear Park ต่อ เพื่อให้อาหารนอนนอนหมี รองเท้าที่เช่ามาคือเลิศสุดไหลสุด เข้ากับชุดไม่พอยังให้ความอบอุ่นที่เท้า และที่สำคัญไม่ลื่นนะจ๊ะ พอกลับถึงไทยแล้วก็เอาชุดมาคืนให้เรียบร้อย หรือจะส่งไปรษณีย์คืนก็ได้พิกัดร้านตามนี้เลย มาเลือกที่หน้าร้านหรือจะเลือกออนไลน์ก็ได้นะ เดี๋ยวที่เที่ยวต่างๆฝ้ายจะมารีวิวในคลิปหน้า รอติดตามดูได้เลยจ้า